อาหารสมองกับ The BookTeller ตอนนี้ครับ อยู่กับหนังสือที่ชื่อว่าใช้สมองพลังบวกเอาชนะพลังลบ โดยในตอนนี้ผมนำสามวิธีง่ายๆจากหนังสือเล่มนี้ครับ ที่เขาชวนให้เรามาฝึกมีความยืดหยุ่นทางความคิด เพื่อเอาไว้ชนะอารมณ์ลบๆของเรา ติดตามฟังกันครับ สามวิธีในการฝึกมีความยืดหยุ่นทางความคิด เอาชนะอารมณ์ลบในวิธีแรกครับก็คือ ฝึกไม่ด่วนตัดสิน สมองของเราถูกออกแบบมาให้ประเมินสิ่งต่างๆอย่างรวดเร็ว เราชอบตัดสินสิ่งรอบตัว ตัดสินคนอื่น หรือแม้ตัดสินตัวเราเอง ซึ่งการตัดสินเหล่านี้มันเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ บางครั้งนำไปสู่ความคิดเชิงลบโดยไม่จำเป็น เช่น ปะทะ ทำไมเขาถึงแต่งตัวแบบนั้นนะ หรือทำไมฉันถึงทำผิดพลาดแบบนี้นะ ผู้เขียนบอกว่าเพราะความคิดชอบการตัดสินมากๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการตัดสินคนอื่น ทุกครั้งที่รู้สึกอยากตัดสินภาพลักษณ์ คำพูด หรือความสามารถของคนอื่น หรือตัวเราเองก็ตาม ให้เรานั้นรู้เท่าทันใจตัวเอง แล้วพยายามมีสติ โดยไม่ไปด่วนตัดสินสิ่งที่เราเจอว่ามันดีหรือร้าย ถูกหรือผิด ใจเย็นๆก่อนครับ ตั้งสติกันก่อน หากเราฟังแล้วยังงงๆว่าจะทำยังไงดีนะ ก็ลองทำตาม สี่ ขั้นตอนดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง รู้ทันความคิดของตนเอง เมื่อเรารู้สึกว่าตนเองกำลังตัดสินใครหรืออะไรบางอย่าง ลองหยุดแล้วสังเกตว่าเกิดอะไรขึ้นในใจของฉันกันนะ เช่น ฉันกำลังคิดแบบนี้เพราะอะไร ฉันมีอคติอะไรกับเขาอยู่หรือเปล่า การรู้เท่าทันความคิดของตัวเองครับ เหมือนกับการฝึกสติที่ช่วยให้เราแค่สังเกต โดยไม่ต้องไปตามอารมณ์ที่มี สอง เปลี่ยนการตัดสินเป็นความเข้าใจ แทนที่เราจะตัดสินว่าอะไรถูกหรือผิด ดีหรือแย่ ลองเปลี่ยนเป็นเขาทำแบบนี้เพราะเขากำลังเจอเรื่องอะไรมาหรือเปล่า หรือมีเหตุผลอะไรที่ทำให้ฉันรู้สึกแบบนี้ การพยายามเข้าใจสิ่งที่เราเจอมากขึ้น จะช่วยให้เรานั้นลดอารมณ์ลบ และเพิ่มความเมตตาต่อตัวเองและผู้อื่นได้ดีขึ้น สาม ฝึกปล่อยวางและมองอย่างเป็นกลาง เมื่อเราด่วนตัดสินอะไรสักอย่าง ลองถามตัวเองว่าสิ่งนี้มีผลกับชีวิตของเราจริงๆหรือไม่ หรือฉันสามารถปล่อยมันไปได้หรือไม่ การปล่อยวางครับจะช่วยให้สมองไม่ต้องจมอยู่กับอารมณ์ลบๆ และใช้พลังงานไปกับสิ่งที่สำคัญกว่า และขั้นตอนที่สี่ ฝึกขอบคุณและมองหาสิ่งดีๆ การฝึกมองหาสิ่งดีๆในตัวเองและผู้อื่น จะช่วยให้สมองนั้นค่อยๆเปลี่ยนจากการโฟกัสไปที่การตัดสินเป็นการยอมรับ เช่น แทนที่จะคิดว่า โอ้ยเขาพูดจาไม่น่าฟังเลยเว้ย ลองมองว่าบางทีเขาอาจจะมีวันที่แย่ก็ได้ หรือการที่เขาแสดงออกแบบนี้ เขาอาจจะเจอเรื่องแย่ๆมาก็ได้ ลองฟังเขาดูก่อนดีกว่านะ อย่าเพิ่งด่วนตัดสินเขาเลย หรือสิ่งนี้มันอาจจะแย่สำหรับเรา แต่เราก็ยังมีสิ่งดีๆที่เราทำได้อยู่นะ การตัดสินเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามความคิด จึงอาจจะห้ามได้ยาก แต่หากเรารู้ทันใจตัวเองหรือเอ๊ะใจว่า เอ๊ะ เรากำลังตัดสินเขานะ หรือเรากำลังตัดสินตัวเองนะ เรากำลังมองแย่เกินไปหรือเปล่า การคิดแบบนี้ครับก็มีส่วนทำให้เรานั้นไม่หมกมุ่นกับความคิดลบๆ และสามารถปล่อยให้ความคิดลบๆนั้นผ่านไปได้ และมันยังสามารถทำให้เราทบทวน หรือเปิดมุมมองใหม่ๆ ช่วยฝึกให้เรานั้นมีความคิดที่ยืดหยุ่นมากขึ้น ไม่ยึดติดตามอคติทางความคิดที่เรามี อย่างไรก็ตามครับ หากเราเผลอตัดสินอะไรไปตามความเคยชินของเราแล้ว ก็อย่าโทษตัวเอง เพราะการโทษตัวเองก็เป็นการตัดสินเช่นกัน ให้เรายอมรับแต่โดยดี และบอกกับตัวเองว่า ต่อไปจะไม่ทำอีก และปล่อยให้ความคิดนั้นผ่านไปก่อนนะครับ ต่อมาวิธีที่สอง ฝึกคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ อารมณ์ลบๆมักเกิดจากการมองอะไรแบบสุดโต่ง เช่นแย่ไปหมด หรือผิดพลาดทั้งหมดเลย การฝึกคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ช่วยสมองปรับปรุงให้มองอย่างเป็นกลางมากขึ้น และลดอิทธิพลของอารมณ์ลบๆที่ครอบงำความคิดได้ ผู้เขียนแนะนำว่าการฝึกคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ครับ ใช้ได้ผลดีกับการแก้ไขรูปแบบความคิดที่ไม่ยืดหยุ่น เวลาที่มีความขัดแย้งเกิดขึ้น อย่างเช่น ก่อนที่จะพูดว่า เธอก็เป็นแบบนี้ตลอดเลย เธอก็มีนิสัยแบบนี้ตลอดเลย เธอก็ทำตัวแย่ๆแบบนี้ตลอดเลย ให้เราลองคิดว่าจากสถานการณ์ที่คล้ายคลึงกันที่เกิดขึ้น คนคนนั้นทำตัวแย่ๆแบบนี้สักกี่ครั้ง หรือเหตุการณ์ที่ทำให้เราหัวเสียแบบนี้ จริงๆแล้วเราเจอมันกี่ครั้งกันแน่ หรือแฟนของเราที่ทำตัวไม่น่ารักแบบนี้ เขาเคยทำแล้วมากี่ครั้งกันแน่ เพราะหากเราทบทวนดูแล้วครับ แต่ละเรื่องที่เราบอกว่าแย่ทั้งหมด แย่ตลอดเลย มันอาจจะไม่ใช่แบบนั้นจริงๆ หรือเวลาที่เรากำลังทำอะไรสักอย่างที่เรากำลังพยายามอย่างหนัก แต่กลับไม่ได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการ ให้เรามองย้อนกลับไปและคิดทบทวนดูว่า หากเรากำหนดเป้าหมายไปที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เราก้าวหน้ามาแล้วกี่เปอร์เซ็นต์นะ ทุกสิ่งที่เราทำมา ทุกสิ่งที่เราพยายามมา เราได้อะไรจากมันบ้าง มันจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆเกิดขึ้นสัก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยหรือไง หรือเมื่อเทียบกันแล้ว มันไม่มีอะไรที่ดีกว่าครั้งที่แล้วแน่หรือ สมองของเรามักขยายความทุกอย่างให้ใหญ่เกินจริง อย่างในชีวิตประจำวันเราอาจจะบอกว่าไม่มีใครชอบฉันเลย ฉันไม่เก่งเลยสักเรื่อง แต่เมื่อเราเปลี่ยนเป็นคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ เราก็จะเริ่มเห็นว่าความคิดเหล่านี้ไม่จริงเสมอไปนะ จากเดิมที่เราเอาแต่บอกว่าวันนี้มันแย่ ลองเปลี่ยนเป็นวันนี้มีเรื่องแย่สักกี่เปอร์เซ็นต์นะ ถ้ารู้สึกว่าตัวเองล้มเหลว ลองคิดว่าจริงๆแล้วมันเป็นความล้มเหลวกี่เปอร์เซ็นต์ เราอาจจะล้มเหลว สี่สิบ แต่ยังมี หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราทำสำเร็จนะ หรือจริงๆแล้วไม่มีใครที่ชอบเราเลยเหรอ หรือจริงๆแล้วอาจจะมีคนที่ชอบเราสัก สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ หรือเราไม่เก่งเลยจริงไหม หรือแค่บางเรื่องที่เราต้องฝึกฝน หรือถ้าเราผิดหวังมากให้ถามตัวเองว่าผิดหวังกี่เปอร์เซ็นต์แล้วมีอะไรที่ยังโอเคอยู่บ้างหรือไม่ หรือฝึกเปรียบเทียบเปอร์เซ็นต์กับอดีตของเราก็ได้ครับ เมื่อวานเราเครียด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้เหลือ ห้าสิบ เอ้ยแปลว่าดีขึ้นแล้วครั้งก่อนโกรธ เก้าสิบ เลยนะแต่ครั้งนี้เหลือ หกสิบ เองแปลว่าฉันเริ่มควบคุมตัวเองได้ดีขึ้นไม่ธรรมดานะเนี่ย การฝึกคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แบบนี้ครับพูดได้แบบนี้ก็คือให้เราเอาความคิดที่เรามีมาทบทวนกับความเป็นจริงที่เกิดขึ้นกับเราเอามาชั่งน้ำหนักดูว่าเรากังวลเกินไปไหมเราคิดเกินจริงไปหรือเปล่าหรือเรากำลังคิดเข้าข้างตัวเองอยู่กันแน่เพราะบ่อยครั้งความกังวลที่มากเกินไปก็ทำให้เราตัดสินใจทำอะไรผิดพลาดเกิดอคติทางความคิดหรือไม่กล้าที่จะ move on ต่อไป และวิธีฝึกความยืดหยุ่นทางความคิดเอาชนะอารมณ์ลบวิธีที่สามครับ ฝึกคิดเชิงปรับปรุง หลายครั้งที่เราเจอปัญหาหรือความผิดพลาดอารมณ์ลบๆมักเข้ามาครอบงำความคิดใช่ไหมครับทำให้เรารู้สึกแย่กับตัวเองหรือติดอยู่กับความเสียใจจนไปต่อไม่ได้การฝึกคิดเชิงปรับปรุงเป็นวิธีที่ช่วยให้สมองของเรานั้นมองปัญหาแบบสร้างสรรค์และเปลี่ยนความผิดพลาดให้กลายเป็นบทเรียนแทนที่จะเป็นภาระทางอารมณ์ แทนที่เราจะคิดว่าฉันล้มเหลวฉันไม่เก่งฉันไม่มีความสามารถพอให้เปลี่ยนมาลองถามตัวเองว่ามีอะไรที่ฉันสามารถทำให้ดีขึ้นได้บ้าง ฉันล้มเหลวเพราะทำการบ้านมาไม่ดีพอทำให้ไม่สามารถตอบคำถามลูกค้าได้ครั้งหน้านะฉันต้องศึกษามันให้ละเอียดกว่านี้ หรือครั้งนี้ฉันพูดเร็วเกินไปคงเพราะตื่นเต้นแน่ๆครั้งหน้าฉันต้องฝึกซ้อมให้มาก เมื่อเราเปลี่ยนมุมมองจากการตำหนิตัวเองไปเป็นการหาทางพัฒนาสมองที่รักของเราก็จะเริ่มมองหาโอกาสแทนที่จะจมอยู่กับปัญหาลบๆที่เกิดขึ้น การคิดเชิงปรับปรุงจึงไม่ได้หมายความว่าเราต้องสมบูรณ์แบบหรือไม่มีข้อผิดพลาดเลยแต่เป็นการฝึกให้เรารู้จักนำประสบการณ์ที่เกิดขึ้นมาใช้ให้เป็นประโยชน์มาพัฒนาตนเองให้ดีขึ้น อารมณ์ลบๆส่วนใหญ่ก็มาจากการที่เรายึดติดกับผลลัพธ์ที่ไม่เป็นตามที่คาดหวังเช่นถ้าทำงานพลาดอารมณ์แรกที่มักเกิดขึ้นก็คือความรู้สึกผิดความกังวลหรือความกลัวว่าคนอื่นจะมองเราอย่างไรแต่ถ้าเราเปลี่ยนจากความคิดว่าฉันทำผิดพลาดเป็นฉันได้เรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้บ้างเราก็จะเริ่มมองเห็นทางออกและลดแรงกดดันทางอารมณ์ลงได้ สิ่งสำคัญในข้อนี้ก็คือการไม่ให้ความผิดพลาดกลายเป็นตราบาปในใจแต่ให้มันเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้ สมองของเราถูกออกแบบมาให้พัฒนาและปรับเปลี่ยนได้เสมอนะครับถ้าเราฝึกตั้งคำถามกับตัวเองในเชิงปรับปรุงบ่อยมากขึ้นสมองก็จะเริ่มตอบสนองโดยอัตโนมัติและอารมณ์ลบๆที่เคยเป็นตัวฉุดรั้งก็จะมีอิทธิพลน้อยลง ลองคิดดูนะครับว่าถ้าเราเปลี่ยนทุกความผิดหวังให้กลายเป็นเชื้อเพลิงในการพัฒนาตนเองจะไม่มีความล้มเหลวไหนเลยที่สูญเปล่า อารมณ์ลบๆอาจจะยังเกิดขึ้นกับเราได้เสมอแต่เราจะเรียนรู้ที่จะไม่ปล่อยให้มันดึงเราให้อยู่กับที่ การคิดเชิงปรับปรุงจึงไม่ใช่แค่การเปลี่ยนมุมมองแต่เป็นการฝึกสมองให้มองเห็นทางออกและเติบโตไปข้างหน้านั่นเองครับ นี่ก็เป็นการฝึกมีความยืดหยุ่นทางความคิดในสามวิธีง่ายๆครับเพื่อเอาชนะอารมณ์ลบๆของเราจากหนังสือใช้สมองพลังบวกเอาชนะอารมณ์ลบ และก่อนจะจบในตอนนี้ครับผมขอสรุปสามวิธีฝึกมีความยืดหยุ่นทางความคิดอีกครั้งนะครับ วิธีแรกก็คือฝึกไม่ตัดสินการฝึกให้ตัวเองไม่ด่วนตัดสินอะไรง่ายๆจะช่วยให้เราเปิดรับมุมมองใหม่ๆไม่ยึดติดกับกรอบความคิดที่เคยชินหรือความคิดที่ตายตัวแบบเดิมๆวิธีที่สองฝึกคิดเป็นเปอร์เซ็นต์โดยให้เราเอาความคิดที่เรามีมาทบทวนกับความจริงที่เกิดขึ้นมาชั่งน้ำหนักดูว่าเรากังวลเกินไปไหมกังวลกี่เปอร์เซ็นต์คิดเกินจริงไปหรือเปล่ากี่เปอร์เซ็นต์ความล้มเหลวที่เราเจอมันกี่เปอร์เซ็นต์ทำให้เรารู้ว่าเราไม่ได้คิดเวอร์เกินเหตุใช่หรือไม่ และวิธีที่สามครับการคิดเชิงปรับปรุงสมองของเราถูกออกแบบมาให้พัฒนาและปรับเปลี่ยนได้เสมอถ้าเราฝึกตั้งคำถามกับตัวเองในเชิงปรับปรุงมากขึ้นแทนที่จะจมอยู่กับความล้มเหลวสมองจะเริ่มตอบสนองโดยอัตโนมัติและอารมณ์ลบๆที่เคยเป็นตัวฉุดรั้งเราก็จะมีอิทธิพลน้อยลงครับ หวังว่าสาระดีๆในตอนนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับคุณผู้ฟังนำไปปรับใช้ได้นะครับ แล้วพบกับอาหารสมองที่จะนำสาระดีๆจากหนังสือน่าอ่านมาสรุปบทเรียนพัฒนาตนเองให้ฟังง่ายๆในอารมณ์สบายๆนะครับชอบตอนนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และขอบคุณที่ติดตาม The BookTeller นะจ๊ะ สำหรับตอนนี้ต้องขอตัวก่อน สวัสดีครับ